นิทานหลอนเรื่องผีวัดร้าง ในดินแดนโบราณไมสตอเรียที่ซึ่งเวลาไหลรินราวกับแม่น้ำผ่านหุบเขาของวิหารที่ถูกลืมเลือนและซากปรักหักพังที่รกร้าง มีโครงสร้างอันสง่างามที่ตั้งตระหง่านซึ่งเรียกว่าวิหารแห่งนิรันดร สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกทิ้งร้างแห่งนี้ถูกปกคลุมไปด้วยความลึกลับและรายล้อมไปด้วยเสียงกระซิบจากยุคอดีตภายในกำแพงที่พังทลายมีเรื่องราวเกี่ยวกับความรักการทรยศ และจิตวิญญาณที่กระสับกระส่ายที่แสวงหาการไถ่บาปวิหารแห่งนี้ซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นดวงประทีปแห่งการบูชาอันศักดิ์สิทธิ์ได้ถูกชาวเมืองไมสตอเรียละทิ้งไปนานแล้ว ตำนานกล่าวถึงเหตุการณ์โศกนาฏกรรมที่นำไปสู่การละทิ้งเหตุการณ์นี้นั่นคือความรักต้องห้ามระหว่างนักบวชหญิงผู้อุทิศตนชื่อเซราฟีนาและนักรบพเนจรชื่อเอเดรียน ความรักอันเป็นความลับของพวกเขาได้ท้าทายคำสาบานอันศักดิ์สิทธิ์ของวิหารและในขณะที่เสียงกระซิบเกี่ยวกับความรักของพวกเขาแพร่กระจายออกไปผู้เฒ่าก็ประณามการรวมตัวกันเพื่อเป็นการลงโทษ ผู้อาวุโสได้ร่ายมนต์อันทรงพลังผนึกวิญญาณของเซราฟีนาไว้ในแท่นบูชาศักดิ์สิทธิ์ของวิหารและเนรเทศเอเดรียนไปยังดินแดนที่ไกลที่สุดห้องโถงที่เคยศักดิ์สิทธิ์ซึ่งปัจจุบันไร้ผู้สักการะ ก้องกังวานด้วยเสียงร้องอันปวดร้าวของความรักที่ถูกทอดทิ้งศตวรรษผ่านไปและวิหารแห่งนิรันดรกลายเป็นมรดกตกทอดจากอดีตความลับของมันถูกฝังอยู่ใต้ฝุ่นผงและน้ำหนักของประวัติศาสตร์ที่หลอกหลอน มีเพียงไม่กี่คนที่กล้าเข้าไปในห้องอันรกร้างของมันเพราะเรื่องราวของผีที่ตระเวนไปตามทางเดินในวิหารได้กลายเป็นส่วนสำคัญของนิทานพื้นบ้านของไมสตอเรียพบกับดอกเตอร์โอลิเวียแฮริงตัน นักโบราณคดีชื่อดังผู้หลงใหลในอารยธรรมโบราณและสิ่งเหนือธรรมชาติด้วยความสนใจในความลึกลับที่อยู่รอบๆวิหารแห่งนิรันดรโอลิเวียจึงออกเดินทางเพื่อเปิดเผยความลับที่ซ่อนอยู่ภายในขอบเขตอันศักดิ์สิทธิ์ของมัน ขณะที่โอลิเวียและทีมของเธอเจาะลึกใจกลางวิหารอากาศก็หนาแน่นขึ้นด้วยพลังงานจากนอกโลกเสียงกระซิบแห่งความรักที่หายไปนานดังก้องไปทั่วห้องต่างๆเพื่อนำทางโอลิเวียไปยังแท่นบูชาศักดิ์สิทธิ์ที่ซึ่งวิญญาณของ เซราฟีนายังคงติดอยู่เหตุการณ์ที่ไม่อาจอธิบายได้เกิดขึ้นมากมายเช่นเปลวเทียนที่ริบหรี่เพลงสรรเสริญที่ลอยมาตามสายลมและกลิ่นหอมของดอกลิลลี่ดอกไม้โปรดของเซราฟีนาเหตุการณ์ที่ไม่มีตัวตนเหล่านี้ ควบคู่ไปกับความรู้สึกไม่มั่นคงที่ถูกจับตามองกระตุ้นให้เกิดความมุ่งมั่นของโอลิเวียที่จะเปิดเผยความจริงในการแสวงหาความรู้โอลิเวีย ค้นพบม้วนหนังสือโบราณและห้องที่ซ่อนอยู่ซึ่งบันทึกเรื่องราวความรักที่ถึงวาระระหว่างเซราฟีนาและเอเดรียนผนังของวิหารกลายเป็นผืนผ้าใบเผยให้เห็นฉากจากอดีตไม่ว่าจะเป็นจูบต้องห้าม ช่วงเวลาที่ถูกขโมยในสวนแสงจันทร์และการพลัดพรากจากกันที่บีบคั้นหัวใจซึ่งนำไปสู่การคุมขังปีศาจของเซราฟีนาขณะที่โอลิเวียเจาะลึกลงไป เธอก็พบความเชื่อมโยงระหว่างชีวิตของเธอเองกับเรื่องราวโศกนาฏกรรมของเซราฟีนาและเอเดรียนวิญญาณในอดีตดูเหมือนจะเกี่ยวพันกับปัจจุบันทำให้เส้นแบ่งระหว่างความเป็นจริงกับสิ่งเหนือธรรมชาติพร่ามัว ด้วยความรู้สึกรับผิดชอบในการปลดปล่อยจิตวิญญาณของเซราฟีนาและเขียนเรื่องราวประวัติศาสตร์ของวิหารขึ้นมาใหม่โอลิเวียจึงแสวงหาคำแนะนำจากผู้ลึกลับในท้องถิ่นที่ชื่อเอลเดอร์อลาริสด้วยพิธีกรรมและคาถาโบราณ อลาริสและโอลิเวียพยายามที่จะทำลายมนต์เสน่ห์ที่ผูกมัดเซราฟีนาไว้กับวิหารค่ำคืนแห่งพิธีกรรมมาถึงและเมื่อธูปลอยอยู่ในอากาศและแสงเทียนริบหรี่วัดก็สะท้อนด้วยเสียงเพลงที่หลอกหลอนวิญญาณของเซราฟีนา ปรากฏตัวขึ้นร่างไร้ตัวตนของเธออาบไปด้วยแสงอันนุ่มนวลราวกับท้องฟ้าขอบเขตระหว่างโลกที่มีชีวิตและโลกวิญญาณพร่ามัวและไมสตอเรียก็กลั้นหายใจไปครู่หนึ่งเซราฟีนา ซึ่งครั้งหนึ่งเคยติดอยู่กับความเจ็บปวดจากความรักที่ไม่สมหวังได้พูดผ่านร่างของโอลิเวียโดยเล่าถึงเรื่องราวของเธอเกี่ยวกับการอุทิศตนและการทรยศ จิตวิญญาณของเอเดรียนซึ่งถูกดึงดูดโดยพิธีกรรมนั้นปรากฏอยู่ข้างๆเธอดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความสำนึกผิดและความปรารถนา ขณะที่คาถาสุดท้ายดังก้องไปทั่ววิหารความลุ่มหลงก็เพิ่มขึ้นและวิญญาณของเซราฟีนา ก็ถูกปลดปล่อยออกจากขอบเขตของแท่นบูชาศักดิ์สิทธิ์คู่รักที่แสนน่ากลัวได้กลับมาพบกันอีกครั้งหลังจากการพลัดพรากจากกันมานานหลายศตวรรษ ได้ขึ้นสู่อาณาจักรสวรรค์ โดยทิ้งวิหารที่อาบไปด้วยแสงที่เพิ่งค้นพบใหม่ไว้เบื้องหลังวิหารแห่งนิรันดรไม่ได้ถูกผีรักต้องห้ามหลอกหลอนอีกต่อไป ยืนหยัดเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงพลังการเปลี่ยนแปลงของการไถ่บาปและธรรมชาติที่ยั่งยืนของความรักที่แท้จริงโอลิเวียเปลี่ยนไปตลอดกาลจากการเผชิญหน้าทางวิญญาณเธอนำเอาเสียงสะท้อนของเรื่องราวโบราณของไมสตอเรีย ติดตัวไปด้วยซึ่งเป็นผู้พิทักษ์เรื่องราวที่ไม่เคยมีใครบอกเล่าของวิหาร ดังนั้นวิหารแห่งนิรันดรซึ่งครั้งหนึ่งเคยถูกทิ้งร้างและถูกครอบงำโดยบาปในอดีต จึงกลายเป็นสัญลักษณ์ของการเกิดใหม่และการคืนดีเป็นสัญญาณแห่งความหวังในภูมิประเทศอันลึกลับของไมสตอเรียเสียงกระซิบอันน่าสยดสยองที่เคยดังก้องทั่วห้องโถงถูกแทนที่ด้วยความเงียบอันเงียบสงบ และวิหารโบราณที่เป็นอิสระจากพันธนาการแห่งประวัติศาสตร์ที่หลอกหลอนได้เปิดรับยุคใหม่ของความเงียบสงบและความเคารพอันศักดิ์สิทธิ์ นิทานหลอนเรื่องผีวัดจีน ในใจกลางของจีนโบราณที่ซึ่งภูเขาที่ถูกจูบด้วยหมอกปกคลุมความลับที่มีอายุหลายศตวรรษ มีวิหารหลายแห่งที่ถูกปกคลุมอยู่ในอาณาจักรอันบริสุทธิ์เขตรักษาพันธุ์สวรรค์ วัดแต่ละแห่งมีสถาปัตยกรรมอันวิจิตรงดงงามและเสียงสวดมนต์กระซิบภายในห้องโถงศักดิ์สิทธิ์มีเรื่องราวที่หลอกหลอนของวิญญาณที่คงอยู่ระหว่างโลกขณะที่ดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าส่องแสงสีทองบนยอดแหลมของวิหาร วิญญาณก็ตื่นขึ้นสิ่งมีชีวิตที่ไม่มีตัวตนเหล่านี้ถูกผูกมัดด้วยเส้นด้ายแห่งอดีตทางโลกแสวงหาการปลอบใจและการไถ่บาปภายในพื้นที่อันศักดิ์สิทธิ์วัดแห่งแรกที่รู้จักกันในชื่อวัดหยกเซเรนิตี้ เป็นที่เก็บวิญญาณของเหมยหลิงโสเพณีที่ในชีวิตเคยเต้นรำอยู่ใต้ท้องฟ้าที่สว่างไสวด้วยโคมไฟวิญญาณของเมลิ่งประดับด้วยเสื้อคลุมไหมหยกและดอกซากุระหมูนวลผ่านลานแสงจันทร์ที่ส่องสว่าง ผูกพันกับความทรงจำของความรักต้องห้ามตลอดไปในวิหารแห่ง Whispering Willow ผีของปรมาจารย์เชนซึ่งเป็นปราชญ์ผู้มีหนวดเคราสีขาวไหลท่องบทกลอนโบราณในความเงียบสงัดของค่ำคืน วิญญาณของเขาไม่สามารถออกจากโลกโลกได้จนกว่าม้วนภูมิปัญญาอันล้ำลึกที่หายไปจะกลับคืนมาซึ่งยังคงอยู่ในเงามืดคอยชี้นำผู้แสวงหาในการแสวงหาการตรัสรู้ ศาลาแสงจันทร์ซึ่งมีหน้าต่างขัดแตะอันวิจิตรประณีตและสระน้ำสะท้อนที่สะท้อนท้องฟ้าที่สว่างไสวด้วยแสงดาวเป็นที่กำบังวิญญาณของเลดี้เหมยอิงภรรยาที่ถูกทรยศในชีวิตผีของมายี่อิงร้องไห้เงียบๆริมน้ำการปรากฏตัวที่หลอกหลอนของเธอเป็นข้อพิสูจน์ถึงความเจ็บปวดที่ยั่งยืนของความรักที่สูญเสียไปในวิหารแห่งเสียงสะท้อนอันเงียบสงบผีของนายพลหวู่นักรบผู้สูงศักดิ์เดินทัพไปตามทางเดินชั่วนิรันดร์ กรอบเงาของเขาส่งเสียงกริ้งเบาๆขณะที่เขาหวนนึกถึงการต่อสู้ในยุคอดีตโดยแสวงหาการไถ่ถอนตัวเลือกต่างๆที่นำไปสู่การล่มสลายของอาณาจักรของเขาเมื่อพระจันทร์ขึ้นและจางลง เรื่องราวที่เชื่อมโยงกันของผีในวัดเหล่านี้ก็ถูกเปิดเผย ผ้าที่ถักทอด้วยเส้นด้ายแห่งความรัก การทรยศเกียรติยศและความผูกพันที่ไม่มีวันแตกหัก ซึ่งผูกมัดวิญญาณของพวกเขาเข้ากับอาณาจักรมนุษย์ พบกับลี่เว่ย นักประวัติศาสตร์ยุคใหม่ผู้หลงไหลในสิ่งเหนือธรรมชาติและความกระหายในความรู้อย่างไม่มีสิ้นสุด เมื่อถูกดึงดูดไปยังเขตรักษาพันธุ์สวรรค์ลี่เว่ย ออกเดินทางเพื่อเปิดเผยความลึกลับของผีในวัดและเรื่องราวที่สะท้อนผ่านยุคสมัย ด้วยคัมภีร์โบราณตำนานกระซิบและหัวใจที่ปรับตัวเข้ากับความลึกลับลี่เว่ยได้เจาะลึกประวัติศาสตร์ของแต่ละวัด ด้วยความช่วยเหลือของเหล่าวิญญาณ เขาย้อนรอยย่างก้าวของเมลิ่งตามหาภูมิปัญญาที่หายไปของปรมาจารย์เชนไขเรื่องราวของเลดี้มายีอิงและหวนนึกถึงการต่อสู้ที่หลอกหลอนนายพล ดับเบิลยู วิญญาณที่ตระหนักถึงภารกิจของ ลี่เว่ยได้เผยตัวเองออกมาในพริบตาแต่ละคนต่างเผชิญการเต้นรำระหว่างสิ่งมีชีวิตกับวิญญาณผ่านการทดลองและความยากลำบากลี่เว่ยไม่เพียงแต่กลายเป็นนักประวัติศาสตร์เท่านั้นแต่ยังเป็นช่องทางระหว่างสองโลก เชื่อมช่องว่างที่แยกมนุษย์ออกจากไม่มีตัวตนขณะที่หลี่เหวยค้นพบคัมภีร์ที่สูญหายซ่อมแซมหัวใจที่แตกสลายและยืนเคียงข้างวิญญาณในช่วงเวลาแห่งการไถ่บาปเขตรักษาพันธุ์สวรรค์ได้รับการเปลี่ยนแปลง วัดที่เคยผีสิงกลายเป็นภาชนะแห่งสันติภาพที่ซึ่งวิญญาณได้รับการปลดปล่อยและผู้มีชีวิตสามารถสื่อสารกับภูมิปัญญาแห่งยุคสมัยได้ในคืนเดือนหงายสุดท้ายขณะที่วิญญาณขึ้นสู่สวรรค์ชั้นฟ้าลี่เว่ย ยืนอยู่ในใจกลางของเซเลสเชียลซองตูอารีเส้นด้ายแห่งเรื่องราวของพวกเขาถักทอเป็นผืนผ้าแห่งจิตวิญญาณของเขาวิหารซึ่งบัดนี้เรืองรองไปด้วยแสงเจิดจ้าราวกับอยู่ในโลกอื่น ยืนหยัดเป็นผู้พิทักษ์เรื่องราวเหนือธรรมชาติที่เผยแผ่อยู่ภายในกำแพงอันศักดิ์สิทธิ์ของพวกเขา The Celestial Sanctuary ซึ่งครั้งหนึ่งถูกปกคลุมไปด้วยความลึกลับและถูกหลอกหลอนด้วยเสียงสะท้อนจากอดีต กลายเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์สำหรับทั้งคนเป็นและผู้ที่จากไป ข้อพิสูจน์ถึงพลังอันยั่งยืนของการเล่าเรื่องการไถ่บาปและความงามอันบริสุทธิ์ที่ยังคงอยู่ในใจกลางของยุคโบราณ จีน ดังนั้นขณะที่สายลมพัดพาเสียงกระซิบแสดงความขอบคุณจากดวงวิญญาณลี่เว่ยผู้มีหัวใจที่เปี่ยมไปด้วยเรื่องราวบทกวีของผีในวัดได้ก้าวเข้าสู่คืนเดือนหงายโดยทิ้งมรดกแห่งความสามัคคีระหว่างอาณาจักรที่มองเห็นและ สิ่งที่มองไม่เห็น